เราก็ แผ่บุญแผ่กุศลไปจะเป็น ชาติ ไหนเชื้อชาติไหนศาสนาไหน ที่พูดว่าเราเอาความดีเป็นแกนกลาง เราก็ แผ่จิตที่ประกอบด้วยความเป็นมิตร มีน้ำใจ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเครื่องทำลาย ความรู้สึกที่มันแบ่งแยกที่มันขวางกั้นได้ ด้วยความเมตตาด้วยความมีน้ำใจ แล้วเราก็ไม่ได้คิดจะไปเบียดเบียนคิดไปอะไรยังไงในทางที่ไม่ดี เราคิดว่าเรามาดีให้เป็นบุญเป็นกุศล เราจะต้องช่วยกัน ในการเรียนรู้ในการศึกษาในการพัฒนา เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในการประพฤติในการปฏิบัติเพื่อที่จะให้ถึงเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน ท่านเหมือนเป็นหุ้นส่วน แห่งบุญเป็นหุ้นส่วนแห่งธรรม ในการเดินทางหลายท่านตั้งแต่ภูเก็ตตั้งแต่ ท้ายเหมืองจนมาตะกั่วป่าจนมาที่นี่ ก็ดูแลอุปถาก ในส่วนที่ได้ทำบุญก็ดีมาทำวัดสวดมนต์ก็ดีมาฟังเทศน์ก็ดีอย่างที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็นภาพแห่งความทรงจำ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน พระสงฆ์จะมีกำลังใจ ในการปฏิบัติในการทำงาน ส่วนหนึ่งก็ต้องอาศัยญาติโยมเป็นผู้ที่ให้การอุปถัมภ์ก็ดีให้ความสำคัญให้ความเคารพ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งให้พระสงฆ์มีกำลังใจ ในการประพฤติในการปฏิบัติ ก็ขอท่านได้อนุโมทนาในบุญกุศลคุณงามความดีที่พระสงฆ์ได้ปฏิบัติขอให้มีส่วนแห่งบุญขอให้มีส่วนแห่งธรรม ขอพวกเราทั้งหลายได้เจริญงอกงาม ในคุณธรรมคุณงามความดีในการประพฤติในการปฏิบัติในหน้าที่การงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ